วยให้กลุ่มเปราะบาง หรือคนที่มีร่างกายอ่อนแอ และเสี่ยงจะติดเชื้อได้ง่าย สามารถที่จะทราบล่วงหน้า แล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อลงนะครับ ในช่วงที่หลายประเทศ การสวมใส่หน้ากากอนามัยของประชาชนในประเทศนั้นๆ มีแนวโน้มลดลงจากการผ่อนคลายมาตรการ ออกมา ซึ่งผลการศึกษาในครั้งนี้นำโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับมหาวิทยาลัยถงจี้ อยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ของจีน ที่ออกมารายงานเพิ่มเติมนะครับว่า มีระบบเซ็นเซอร์ที่ถูกติดเอาไว้อยู่บนหน้ากากอนามัย ซึ่งตัวเนี้ครับที่เป็นระบบเซ็นเซอร์จะช่วยตรวจจับเชื้อโควิด -19 ไวรัส H5N1 และไวรัส H1N1 ที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 10 นาที ถ้าหากว่าคนที่ใส่หน้ากากอนามัยตัวนี้ติดเชื้อ แล้วก็มีการพูดคุยไอหรือว่าจาม ถ้าหากว่าพบเชื้อ จะมีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่บริเวณด้านนอกของหน้ากากอนามัย ซึ่งตัวนี้นะครับจะต้องใช้แบตเตอรี่ลิเธียม แต่สามารถชาร์จไฟได้หลายครั้ง ซึ่งได้รับการทดสอบด้วยการใช้วิธีการลองพ่นเชื้อในสถานที่ภายในร่ม พร้อมกับจำลองเหตุการณ์ที่มีผู้คนกำลังพูดคุยไอหรือว่าจามอยู่ ซึ่งปรากฏว่าระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถตอบสนองได้ดีนะครับประมาณ 70-560 ครั้ง ในการส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปที่อุปกรณ์ไร้สาย ที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลถึงกัน อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือก็จะมีการรายงานเข้าไปทันที โดยนักวิจัยบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ได้ดีกับสถานที่ปิดที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้สูง อย่างเช่นภายในลิฟต์หรือว่าห้องปรับอากาศต่างๆ โดยการทำงานตรวจจับเชื้อจะใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆ ไม่เกิน 10 นาทีก็รู้ผลนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและพัฒนาเพิ่มเติม จึงยังไม่มีการพูดถึงราคาของเครื่องตรวจจับไวรัส